เอาเพื่อไทยหรือก้าวไกล
ใช่ถูกต้องครับเพราะโครงสร้างรัฐบาลผสมของก้าวไกลเนี่ยเป็นโครงสร้างรัฐบาลผสมที่ขาดความสมดุลคือมีแค่พรรคอันดับหนึ่งคือก้าวไกลพรรคอันดับ2คือเพื่อไทยนอกนั้นเป็นพรรคที่ต่ำ10ที่นั่งหมดเพราะนั้นพรรคที่ต่ำ10ที่นั่งหมดเนี่ยไม่สามารถจะพยุงรัฐบาลได้นะครับคือถ้ามีพรรคอันดับ3เนี่ยเป็นพรรคขนาดกลางอาจจะสามารถดึงพรรคขนาดกลางพรรคขนาดเล็กมาพยุงรัฐบาลได้ถ้ากรณีพรรคใดพรรคหนึ่งถอนตัวนะแต่วันนี้พอมี2พรรคใหญ่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าเพื่อไทยถอดปลั๊กทุกอย่างจบสำหรับรัฐบาลก้าวไกลเพราะฉะนั้นก้าวไกลต้องอาศัยเพื่อไทยแต่ขณะเดียวกันเพื่อไทยก็ต้องอาศัยก้าวไกลด้วย
ครับ ก้าวไกลด้วย
ในแง่ความชอบธรรมทางการเมืองและในแง่ของเสียงที่ไปด้วยกันแต่อย่าลืมว่าเพื่อไทยเนี่ยโอกาสทางการเมืองเขามากกว่าไงด้วยประสบการณ์ทางการเมืองที่มากกว่า
Connection
ด้วย connection ความรู้จักมักคุ้นการอยู่ในสภายาวนานมากกว่านะตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนออกมาในการเลือกประธานสภาและรองประธานสภาเมื่อวาน
ครับมันจะมีเหตุผลใดที่ทำให้เพื่อไทยแยกตัวออกจากก้าวไกล
ครับ ครับ
แล้วยังมีความชอบธรรมในทางการเมืองบ้าง
รอบแรกต้องโหวตให้คุณพิธาก่อนนะฮะซึ่งตรงนี้เป็นไปตามข้อตกลงทั้งใน MOU นะเป็นไปตามข้อตกลงในเรื่องแถลงการการเลือกประธานสภานะที่ทุกพรรคเนี่ยทั้ง8พรรคเขาบอกว่าจะผลักดันถึงที่สุดนะครับให้คุณพิธานั้นได้เป็นนายกรัฐมนตรี
อย่างสุดความสามารถ
สุดความสามารถนะนั่นหมายความว่ารอบแรกต้องโหวตละผมเชื่อว่าถ้าไม่โหวตรอบแรกเป็นปัญหาแน่แต่ถ้าโหวตแล้วไม่ผ่านสมการมันก็อาจจะถูกปรับได้
ครับ
นะเพราะนั้นเนี่ยโอกาสที่หลายคนบอกไม่ผ่านรอบแรกไปรอบ2รอบ3ไปจนสวเนี่ยหมดวาระในปีหน้าเลยจริงอยู่กฎหมายเปิดช่องเพราะรัฐธรรมนูญน่ะไม่กำหนดว่าจะเลือกกี่วันเลือกกี่ครั้งแต่สภาพจริงทำไม่ได้หรอกครับเพราะที่สุดแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อประเทศเศรษฐกิจพังประเทศพังมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเป็น
รอไม่ได้
รอไม่ได้ขนาดนั้น
แต่คราวนี้พอโหวตไม่ผ่านก็ต้องเป็นคนของเพื่อไทย
ครับ ครับมันเป็นไปได้หลายทาง
แต่ในขณะที่เขาก็ยังไม่ได้จับเขาก็ยังจับมือกันอยู่
ครับมันเป็นไปได้หลายทางคือ
ถ้าแบบนั้นได้ไหม
scenario ที่ออกได้ตอนนี้เนี่ย scenario แรกคือโหวตให้คุณพิธาเป็นนายกนะโดยเพื่อไทยก็สนับสนุนด้วยแล้วก็อีก6พรรคที่เหลือนะครับ scenario ที่2คือเพื่อไทยขยับขึ้นมา
ครับ
เป็นแกนนำเองแต่ยังอยู่ใน8พรรคร่วมรัฐบาลตรงนี้อยู่นะซึ่งอันนี้ก็มีความชอบธรรมพอเพราะว่าเรื่องเจตจำนงทางการเมืองของเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยอันที่จริงไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะเพราะว่าเจตจำนงก็คือเรื่องการสนับสนุนฟื้นฟูประชาธิปไตยนะการไม่เอาเผด็จการไม่เอาสองลุงอะไรต่างๆเหล่านี้รายละเอียดต่างๆอาจจะต่างกันบ้างแต่เจตจำนงหลักไม่ต่างเพราะฉะนั้นโอกาสจะพลิกขึ้นมาเนี่ยเป็นไปได้นะแล้วถ้าพลิกขึ้นมาเนี่ยเพื่อไทยสามารถไปเคลียร์กับสวเนี่ยง่ายกว่าก้าวไกลไง
ล่าสุดมีสัญญาณจากสวหลายคนอย่างเช่นคุณกิตติศักดิ์ที่ก็ออกมาบอกว่าถ้าเป็นคนของเพื่อไทย
ครับ ครับ
คุณกิตติศักดิ์นี่ก็จากเดิมที่เคยเป็นชาวนาแล้วออกมาโจมตีเรื่อง
ครับ
คดีจำนำข้าวคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะ
ครับ
ล่าสุดก็ออกมาบอกถ้าเป็นของเพื่อไทยเขาจะเลือก
ครับ
มันมีโอกาสมากกว่าถ้าเป็นของเพื่อไทยใช่ไหม
มันมีโอกาสเป็นอย่างนั้นไงเพราะวันนี้เพื่อไทยเนี่ยคือตัวเลือกที่ดีที่สุดเท่าที่มีอยู่ของฝ่ายอนุรักษ์นิยม นะคืออดีตเนี่ยอาจจะไม่ชอบแหละครับนะแต่คุณยอดเห็นปรากฏการณ์นะหลายคนเขาพูดในเชิงเปรียบเทียบนะว่ากาก้าวไกลแล้วทำให้หลายหลายคนไม่เหมือนเดิม
ครับ
คือเดิมอาจจะไม่ชอบคุณทักษิณเป็นคู่ขัดแย้งกับคุณทักษิณไม่ชอบเพื่อไทยวันนี้หันกลับมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยให้ขึ้นมา
ฮะ
นะให้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะเมื่อเปรียบเทียบกับพรรคก้าวไกลไงฮะฝ่ายน้องยมก็มองว่าตรงนี้ก็คือทางเลือกที่ดีที่สุดเท่าที่เขาจะมีในเวลานี้เพราะมันเป็นไปได้เหมือนกันในฉากทัศน์หรือ scenario นี้
ครับ
ฉากทัศน์ที่3นะก็คือเกิดการข้ามขั้วนะแต่นั่นหมายว่าจะต้องจบในเรื่องของการโหวตเลือกคุณพิธาในรอบแรกไปก่อนนะข้ามขั้วตรงนี้ก็อาจจะเป็นเพื่อไทยข้ามขั้ว
ครับ
แล้ว77ที่งดออกเสียงนี่แหละคือสิ่งที่น่าจับตาว่าจะเป็นยังไงนะครับจะข้ามขั้วไปจับมือไหมแล้วสนับสนุนพรรคเพื่อไทยขึ้นมานะครับเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแคนดิเดตมาจากพรรคเพื่อไทยก็เป็นไปได้แต่ตอบคำถามสังคมยากหน่อยนะเพราะว่ามีการข้ามขั้ว
ครับ อ่า
นะส่วนฉากทัศน์สุดท้ายฉากทัศน์ที่4คือข้ามขั้วเหมือนกันแต่ไปสนับสนุนแคนดิเดตที่มาจากขั้วอุดมการณ์หนึ่งในขั้วอำนาจเดิมจะพลเอก
ไม่ใช่เพื่อไทย
ไม่ใช่เพื่อไทยพลเอกประวิตรคุณอนุทินคุณปรียพันธ์อะไรก็ตามแต่อันนี้เป็นโจทย์ใหญ่เลยที่เพื่อไทยโอ้โหถ้าไปทางนี้เนี่ย
โอ้โห ไม่นั้นจะเลือกตั้งกันมาทำไมให้เหน็ดเหนื่อยใช่ไหม
นั่นน่ะสิแล้วเพื่อไทยต้องตอบคำถามเยอะ
คุณอุ๊งอิ๊งก็อุ้มท้องคุณเศรษฐาออกจาก CEO สุดท้ายไปยกมือให้คนของ
ครับ ใช่และพรรคเพื่อไทยต้องตอบคำถามเยอะมากด้วยและมันจะชี้ไปถึงทิศทางอนาคตของพรรคด้วยถ้าตัดสินใจไปในทางนั้น
อาจารย์ให้คะแนนซีนไหน
ผมว่า scenario ที่2คือเพื่อไทยอาจจะขยับขึ้นมานะมีโอกาสมากแต่อยู่ใน
แต่ยังคงมีก้าวไกลอยู่นะฮะ
8พรรคตรงนี้นะ
ยังคงมีก้าวไกลเป็นพรรคร่วม
ยังมีก้าวไกลอยู่เป็นพรรคร่วม
แบบนี้อาจจะตอบคำถามน้อยหน่อย
ก็มีโอกาส อาจจะตอบคำถามน้อยหน่อยคือ4 scenario หรือ4ฉากทัศน์เนี่ยเพื่อไทยเจ็บตัวทั้งนั้นนะคุณยอดเจ็บระดับไหน
ครับ
นะถ้า scenario แรกบอกว่าให้คุณพิธาเนี่ยเป็นนายกหลายคนบอกไม่เจ็บไม่ใช่นะก็เจ็บนะเพราะเพื่อไทยก็สูญเสียบทบาทนำทางการเมือง
คือเจ็บมาตลอดเจ็บแล้วเจ็บอยู่เจ็บต่อ
เจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บมากเจ็บน้อยอันแรกสูญเสียบทบาทนำนะเพราะท้ายที่สุดตลอดระยะเวลา9ปีถ้าเรานับจากการรัฐประหารเพื่อไทยไม่เคยเป็นรัฐบาลเลย
ครับ
การสร้างผลงานต่างๆมันต้องอาศัยการเป็นรัฐบาลคราวนี้ถ้าให้ก้าวไกลเป็นแกนหลักก็เสียบทบาทนำเสียพื้นที่ตรงนี้ไปแล้วอีก4ปีข้างหน้าโครงสร้างประชากรก็เปลี่ยนนะภูมิทัศน์ทางการเมืองของคนก็เปลี่ยนก็ไม่ได้บอกว่าตรงนี้จะเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการฟื้นฟูพรรค scenario ที่2ขยับขึ้นมาเป็นแกนนำเองก็ต้องตอบคำถามกับสังคมเหมือนกันก็เจ็บตัวเหมือนกัน scenario ที่3ข้ามขั้วแต่ว่าเป็นแกนนำเองก็ต้องตอบคำถามว่าทำไมทิ้งก้าวไกล
ทิ้งก้าวไกล ครับ
นะ3 scenario นี้ก็เจ็บตัวแต่ชนิดระดับที่เรียกว่า admit
แอดมิด
แต่ scenario ที่4เนี่ย
ICU
ICU <laughs> คือไปสนับสนุนบุคคลขั้วตรงข้ามในการเมืองมาเลย
อาจารย์ไม่มีซีนที่
ครับ
ยังคงเป็นคุณพิธา
ครับ
แล้วก็ยังจับมือกัน8พรรคแต่สุดท้ายได้เสียงสวเพียงพอที่จะได้เป็นนายกเหรอฮะ
อันนั้นคือสิ่งที่เราปรารถนานะครับแล้วก็เป็นเจตจำนงของพี่น้องประชาชนนะครับแล้วผมเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะเห็นแบบนี้นะแต่ว่าในความเป็นจริงมันไม่ง่ายไงเพราะว่าสววันนี้เนี่ยที่จะมีความชัดเจนนะครับในการที่จะเลือกพรรคก้าวไกลและคุณพิธาเนี่ยมีอยู่ประมาณ
ฮะ
19-20 คน นะให้เต็มที่ไปถึง30หรือ40ไปเลยบวกกับ312ก็ยังไม่ถึง376อยู่ดี
มันมีอะไรที่จะไขก๊อกภายในเวลา1สัปดาห์นี้ให้ได้เพียงพอได้บ้างไหมอาจารย์มองเห็น
ครับ ครับ โอ้เป็นโจทย์ที่ยากนะครับเพราะว่าเราจะเห็นท่าทีสวก็เงียบมากนะแล้วก็สววันนี้เนี่ยเราอาจจะแบ่งได้เป็น3กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่สนับสนุนคุณพิธาและพรรคก้าวไกลอันนี้ก็อยู่ประมาณสัก19ที่เห็นชัดเจนนะครับในบรรดาหน้าสื่อต่างๆนะกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่จะโหวตโนนะคือยังไงก็ไม่รับชื่อคุณพิธาและก้าวไกลแน่นอนกลุ่มนี้ก็ไม่น้อยเหมือนกันนะเนี่ยที่กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่จะโนโหวตคือกลุ่มที่จะงดออกเสียงนะซึ่งกลุ่มนี้มีทิศทางที่จะมากที่สุดแล้วกลุ่มที่2บวก3เนี่ยคือกลุ่มที่มากกว่ากลุ่มที่1เพราะงั้นยังไงเนี่ยไม่ว่าจะโหวตโนหรือโนโหวตก็ตามนะมันก็จะทำให้เสียงไม่ถึง376อยู่ดี
ครับซึ่ง
ครับแล้วถ้าเราจะไปหวังปิดสวิตช์สวนะ การเลือกประธานสภาเมื่อวานมันชี้ให้เห็นแล้วไงฮะว่าปิดสวิตช์สวในโอกาสเกิดขึ้นแทบไม่มีแล้วเพราะว่าไม่มีสสมาเติม